ดีค่ะไทญ้อเยอรมันค่ะสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูไทญ้อเด้อสวัสดี เอฟ ซี ฝ่ายปู่ปาริจิต เอฟ ซี ฝั่งลุงพลป้าแตน ฝั่งยูทูบเบอร์ ฝั่งที่เป็นมิตร <laughs> โอเคตามหัวข้อเลยค่ะ <laughs> เมื่อวานเข้าไปดูคลิปช่างตั้ม ช่างตั้มกับน้องพอลลี่เนาะน้องก็กลับจากงานนี่เหนื่อยแหละเราก็โอ้ยหลายคนเข้าไปคอมเมนต์สารพัดเนาะ ไอเราก็ว่าเออเมื่อวานก็เหนื่อยเหนื่อยก็เลยวันเนี้ยเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ <laughs> พักเที่ยงพอดีมากินข้าว ว่า แล้วไปดูคลิปของ เอ่อต่างประเทศที่เขาเอาคลิปของคนที่ไปแอบถ่ายอะ มาลงเนาะไทญ้อก็โอ้ย <laughs> ว่ามีหยังเฮ็ดติ ก็ ย้ายปู่นะ ย้ายรูปปั้น พญานาคตั้งห้าท่อนนะไม่ใช่ย้ายฝั่งนะคุณ ไม่ง่ายขนาดนั้น อย่าแสดงความ อืมหาว่าคนอื่นรู้ไม่ทันว่าจุดประสงค์ในการถ่ายทำของคุณคืออะไร โอ้ยอาปากเห็นลิ้นไก่ รู้มาโดดแล้ว อย่าทำเลย ก็นั้นแหละก็อยากจะบอกฝากบอกว่า ย้ายปู่พญานาคห้าท่อนน่ะรถเคนรถยก ดูว่างานมาทั้งใหญ่ทั้งเหนื่อยกว่าเขาจะเสร็จจะเริ่มน่ะมันกี่วันคุณไปทำคอนเทนต์แค่ไอเนี่ยอยากให้เขารู้เหรอว่า เนี่ยมาประจานเขาว่าย้ายไปขยะเยอะแยะปะโถ มันจะง่ายเหมือนย้ายฝั่งเหรอคุณ <laughs> ย้ายฝั่งน่ะอืม ติดปลายนวมไปมันก็ย้ายได้แล้ว มัน มันทำให้รู้เหรอ <laughs> ต่อให้เป็นใครเป็น กูจะรักมึงยกดากดมยังไงกูก็ ก็ลอง ว่ามันมีอะไรติดมาสิ ใช่ไหมไม่ได้ง่ายเหมือนย้ายฝั่งนะเขาทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อย ถามว่าคน คนแม้แต่ฝั่งคุณก็เถอะ เอาตรงๆคำพูดนี้มันใช่ไหม ย้ายปู่พญานาคเหมือนย้ายฝั่งนะ แน่จริงก็ไปย้ายเองให้ดูว่าคุณจะเก็บหมดไหมใช้แรงงานกี่คนใช้ความอดทนเขาต้องเหน็ดต้องเหนื่อยขนาดไหนคุณแค่จับกล้อง ไปถ่ายมีคำพูดอย่างโน้นอย่างนี้เอาใจ เอฟ ซี เนี่ยเอาคนเชื่อก็เอาสมองส่วนไหนเชื่อคุณไม่เห็นการทำงานของเขาเหรอ บางครั้งน่ะมันก็ต้องมองที่ผลงานด้วยไม่ใช่มองแค่น้ำลายนะอืม เราไปเชื่อแต่น้ำลายมันก็แสดงถึงสติปัญญาของเรานั่นแหละ เรื่องเนี้ย การย้ายปู่พญานาคนี่คุณทำคอนเทนต์ด่าเขายังไงคุณก็ไม่ขึ้นหรอก นี่ใครเชื่อคุณหรอก อย่าแสดงความโง่ออกมาเลย เอาตรงๆอย่า เราก็ไม่ได้ไปเชิดชูอะไรเยอะแยะมากมายหรอกกับตัวบุคคลนะ เราก็แค่นับถือใน ในใน ในหัวจิตหัวใจของเขาที่สู้เออมันก็ใช่มัน มันเป็นที่ยอมรับอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไปหลงไหลคลั่งไคล้แต่การกระทำของคุณนี่ มันประจานตัวเองเลยไทญ้อประจานและตาหน้าไว้เลยว่า ย้ายปู่พญานาคนี่ ฟังชัดๆมันไม่เหมือนย้ายข้างเรา <laughs> เข้าใจบ่ อืมนั่นแหละ ถ้าคิดจะทำอีกก็ตรึกตรองให้ดี คำนี้ มันมีคนพูดเยอะแยะ คุณน่ะ อย่าหาว่าคนอื่นเขาไม่รู้ <laughs> ในการกระทำอย่าเลย นี่ใครเชื่อหรอกเป็นมานานแล้ว อย่าทำให้ความแตกแยกมันเกิดขึ้นมาเลยอยู่กันสงบสงบ ปองดองกัน อยากได้อะไรเขาก็ทำให้หมดแล้วก็ปล่อยให้เขามีลมหายใจที่จะ เหลืออากาศให้เขามั่งให้เขาได้หายใจได้ทำโน่นทำนี่มั่ง คุณมันเก่งมันดีขนาดไหนถึงต้องมา มามาว่าเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แน่จริงอ่ะใน สิ่งที่คุณคิดนะ คุณทำเองเลย อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาคิดและให้เขาทำ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากทำ สิ่งที่คุณคิดนะถ้าคุณทำได้อ่ะคุณทำไปเลย ใช่ไหม การที่เอาเรื่องคนอื่นมาคิดว่าเขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้คิดนะมันง่ายทำนะมันยาก แล้วบางครั้งอ่ะตัวเองไม่มีปัญญาทำด้วย <laughs> แต่ไปคิดให้คนอื่น บ้าหรือเปล่า ไม่มีปัญญาก็อยู่เฉยๆ ถ้าคิดว่าแน่ก็ทำเองเลยค่ะนะจ๊ะ เอาแต่ยอก็จะฝากแค่นี้แหละห้านาทีเดี๋ยวหมด <laughs> เน็ตหมด ฝากไว้นะคะ ย้ายปู่ปาริจิตห้าท่อนนะจ๊ะ ไม่ได้ใช่ย้ายข้างย้ายฝั่งโอเคค่ะชัดเจน สวัสดีค่ะ